กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะ ร่วมกับจังหวัดเลยเองไปมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษา และไปมอบเรื่องของอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนที่ติดพื้นที่สปป.ลาว เขตอำเภอนาแห้วค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยนายกิติคุณบุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานร่วมมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษา และมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำผักอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยโดยได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอนเพื่อนำไปใช้ประกอบการเรียนการสอน ตามหลักสูตรของโรงเรียนปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน ได้เรียนรู้เพื่อต้องการให้เด็กและเยาวชน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด แทนความห่วงใยจากกองทัพบก โดยได้มีการจัดหานะคะเรื่องของถุงยังชีพเพื่อการศึกษา มีอุปกรณ์กีฬา และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นอื่นๆในครั้งนี้เกิดจากที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ได้จัดกิจกรรมสุรศักดิ์มนตรีอาร์มี่รัน สองพันยี่สิบห้า วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่สองนะคะ จัดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ